สิ่งที่รอคอยอยู่หลังจากนี้ มันคือสงคราม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ 1 ของ House of the Dragon ความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ เชื่อว่าในฉากจบของตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมี reaction ที่ต่างกันไปอย่างแน่นอน ถ้าให้ผมว่ากันตามตรงครับ ใน episode สุดท้ายนี้เนี่ยหลายๆอย่างก็ค่อนข้างจะยืดเยื้ออยู่พอสมควร แต่ก็เข้าใจได้ครับ ทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อเสริมอารมณ์ของตัวละคร แล้วก็นำทางไปสู่ฉากสุดท้าย การเริงระบำครั้งแรกของเหล่ามังกรใน House of the Dragon ครับ โดยเราเนี่ยจะมาพูดถึงภาพรวมของตอนนี้ตั้งแต่ต้นจนจบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงอย่างที่บอกทุกครั้งครับ ถ้าจะมีอะไรที่ร้อนแรงไปกว่าไฟของมังกรของพวกทาร์แกเรียนแล้วก็คงจะเป็นโอพัฟ spicy นี่แหละครับ ขนมจากธัญพืชเคลือบซอสเกาหลี รสชาติร้อนแรงครับ มี 2 รสชาติให้เลือก ซองแดง Sweet Korean เผ็ดหวานแบบกำลังดีพร้อมผงเติมความเข้มข้นหนัวมากขึ้นไปอีกครับ อีกอันก็คือ Extreme Spicy Korean ครับ ซองดำความเผ็ดแบบเต็ม max ชนิดที่ว่าผมต้องให้ 10 เต็ม 10 ครับ ถ้าใส่ผงเติมเข้าไปอีก คะแนนคงจะพุ่งถึงทะลุ100ครับ ใครที่ชอบไปเผ็ดเนี่ยลองไปตามกันได้ครับ ย้ำอีกครั้งครับหมีไม่ได้กินแค่ผึ้งแต่กินโอพัฟด้วยป้ายยาขนาดนี้แล้วตามหาได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ ซื้อครบ 300 บาทเนี่ยสามารถเอาใบเสร็จไปแลกของพรีเมียมได้ด้วยนะครับรายละเอียดเนี่ยดูได้ที่ description ได้เลยครับ เอาละครับ กลับมาสู่เนื้อหากันดีกว่า ฉากเปิดที่เจ้าหญิงเลนิสแจ้งข่าวการกบฏของคณะเขียวให้กับเรนิล่าได้รู้ ฉากนี้เนี่ยมีประโยคสำคัญที่ว่าทำไมเจ้าหญิงผู้ไม่เคยได้เป็น ถึงตัดสินใจไม่ล้างบางพวกคณะเขียวไปตั้งแต่ตอนนั้นครับ เธอรู้ตัวดีว่าเธอนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นสงครามครั้งนี้ เราได้เห็นเลยนะครับว่าเจ้าหญิงแห่งดราก้อนสโตนนั้นช็อกมากแค่ไหนในการทรยศครั้งนี้ ตำแหน่งรัชทายาทที่เหมือนดังเกาะที่คอยคุ้มหัวเธอเนี่ยได้หายไปแล้วครับ การทรยศครั้งนี้ทำให้เธอทั้งเสียใจและก็โกรธ เป็นอารมณ์ที่ไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังท้องเลยนะครับ และเราก็ได้เห็นแล้วว่ามันส่งผลยังไง ในซีรีส์ช่วงต้นนั้น เราจะได้ยินเสียงโหยหวนของเรนิล่าตลอดเวลา ในหนังสือบรรยายไปไกลกว่านั้นครับ เจ้าหญิงแห่งดราก้อนสโตนหลังจากรู้ข่าวแล้วเธอสาปแช่งทุกคนที่ทรยศเธอ รวมไปถึงลูกในท้องของเธอด้วย เรนิล่าตะกุยท้องตัวเองในขณะที่แผดเสียงออกมาว่า ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้ปีศาจ ทารกที่ออกมาก่อนกำหนด พร้อมกับความเครียดแค้นนั้นไม่สมบูรณ์ครับ ในซีรีส์เราอาจจะเห็นภาพไม่ชัด ผมเนี่ยจะขอยกเอาคำบรรยายจากในหนังสือมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน เด็กหญิงนั้นตายตั้งแต่เกิด ตัวหงิกงอผิดรูป ที่ล่างมีรูโหว่ตรงอกแทนที่จะเป็นหัวใจ อีกทั้งยังมีหางกุดและเป็นเกล็ด แม้จะไร้ซึ่งชีวิต แต่เด็กหญิงน้อยก็ถูกตั้งชื่อว่าวิเซเนีย หลังจากนั้นทั้งตอนก็เต็มไปด้วยฉากวางแผนกลยุทธ์ของฝั่งคณะดำ เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีกำลังน้อยเหลือเกินถ้าเทียบกับอีกฝ่ายครับ นี่คือผลของการห่างจากราชสำนักมากเกินไปของเรนิล่า แต่ก็ได้คอลิสและกองเรือของวาเลเรียนเข้ามาร่วมด้วย เดี๋ยวเราจะมาว่าถึงเรื่องกำลังรบของแต่ละฝ่ายกันทีหลังครับ ไปต่อกันที่การมาเยือนที่ดราก้อนสโตนของทูตคณะเขียวครับที่นำมาโดยออตโต้เขามาเพื่อยื่นข้อเสนอจากพระราชา ที่แม้การเจรจานั้นจะไม่เป็นผลครับ ต่างฝ่ายต่างพยายามซ่องสุมกำลังเพิ่มเหมือนเดิม แต่ภาพรวมของสิ่งที่ตอนนี้พยายามจะสื่อก็คือ ทุกอย่างในตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยเจรจากันครับ ไม่มีใครอยากจะออกไปรบหรอกครับ ดังที่เรนิล่าพูดไว้ เธอไม่อยากปกครองบัลลังก์ที่ได้มาด้วยเลือดและเถ้าถ่าน ในหนังเนี่ยก็พยายามแทรกเรื่องวันๆระหว่างเธอและอลิเซนต์ส่วนนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดครับที่อาจจะทำให้เรนิล่าเนี่ยยังยั้งใจเอาไว้อยู่ แต่เหตุผลจริงๆ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นห่วงลูกๆ และสามีที่เป็นผู้ขี่มังกรนั่นแหละครับ ไม่มีใครอยากจะให้คนรักของเราเนี่ยต้องไปรบฝั่งเขียวเองอาริเซนก็คิดแบบเดียวกันครับ แต่ว่าการชิงเหลี่ยมทางการเมืองนี้มันจบลงทันทีเพราะฉากสุดท้ายนี่แหละครับ โดยพ่อหน้ามนคนเวนๆอย่างเอมอนนั่นเองครับ ฉากนี้หลายคนอาจจะไปโทษฝั่งคณะดำและเรนิล่าว่าประมาทเกินไปหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้เด็กอย่างลูเซลิสเดินทางไปคนเดียว เป็นผมก็คงจะหนีกลับตั้งแต่ลงจอดที่ปราสาทดูลานแล้วครับ ฉากในหนังสือเนี่ยบรรยายว่าเวก้านั้นเป็นสิ่งแรกที่รับรู้การมาเยือนของลูเซลิสมันตื่นและส่งเสียงคำรามก้องจนทั้งปราสาทแห่งสตอมเอ็นนั้นสั่นสะเทือน มังกรน้อยอาแลกนั้นสั่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด ลุกต้องกระหน่ำแส้ไม่ยั้งเพื่อบังคับให้มันล่อนลง เอาจริงๆเนี่ยผมโคตรเข้าใจเจ้าอาแลกเลยนะครับ เห็นตัวเวก้าแล้ว โทษครับพี่ อันนี้เวก้าหรือกอดซิลล่าทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นวะเฮ้ย ฉากนี้เนี่ยถ้าจะโทษเรนิล่าจริงๆ ผมคิดว่าควรจะโทษเรื่องที่ให้เด็กมันไปโดยที่ไม่มีข้อเสนออะไรติดมือไปต่างหากครับ แถมยังไปช้ากว่าคณะเขียวด้วย จริงอยู่ที่ว่าตระกูลบาราเทียนนั้นยึดมั่นในคำสัตย์ พวกเขาเคยจงรักภักดีต่อทาร์แกเรียนมากๆครับ เป็นคนชูธงรบคนแรกๆ ตั้งแต่สมัยที่เอกอนผู้พิชิตนั้นกรีธาทัพไปทั่วแผ่นดิน แต่ในตอนนี้เนี่ยกลับไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ลอร์ดบอรอสผู้นำคนใหม่เนี่ยไม่ใช่ผู้ชายที่มั่นคงครับ แต่เขาคือสายลมที่พัดโหมกระหน่ำพัดไปทางนั้นทีทางโน้นที ยิ่งเรนิล่าเนี่ยละเลยพวกเขามานาน ถึงเวลาจะเรียกใช้เนี่ยแถมจะมาใช้แบบฟรีๆย่อมทำให้คนอย่างบอลอสนั้นไม่พอใจครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับอีกฝ่ายครับที่มีข้อเสนอมาให้ ข้อเสนอที่ว่าก็คือให้เจ้าชายนั้นแต่งงานกับลูกสาวของเขา เลือกได้เลยว่าจะเอาคนไหนใน 4 คน แต่ลุคนั้นถูกมั่นหมายเอาไว้แล้วกับเจ้าหญิงเลน่าครับ เขาจึงไม่สามารถรับข้อเสนอนั้นได้ เขาเป็นเด็กชายที่มีเกียรติครับ แต่ก็เยาว์วัยและไร้ทักษะในการเจรจา แน่นอนว่าเขาถูกบอลอสไล่กลับบ้านไป เรื่องราวทั้งหมดน่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับจบด้วยความสะเพร่าและละเลยของคณะดำที่ทำให้เสียพันธมิตรที่แข็งแกร่งไปก็เท่านั้นไม่มีการนองเลือดใดๆไม่มีการสูญเสียแต่ว่าเรื่องมันผิดผีตรงที่การกระทำเกินกว่าเหตุของเอมอนนี่แหละครับอย่างที่ผมบอกไปครับในคลิปที่แล้วในด้านหนึ่งเอมอนนั้นเป็นชายที่พูดทั้งมากและฝีมือและความรอบรู้รวมไปถึงมีมังกรอย่างเวก้าครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นชายที่มีนิสัยโหดเหี้ยมและอาฆาตเขาเก็บความแค้นในอดีตไว้ครับสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเขามาทวงตาของเขาคืนแต่ว่าฉากในท้องพระโรงเนี่ยมีจุดดัดแปลงจากในหนังสือนิดหน่อยนะครับโดยทั้งสองฉบับเนี่ยแม้เอมอนจะเป็นคนยั่วยุลุกก็จริงโดยการยื่นกิจให้น้องชายอายุน้อยกว่าเนี่ยควักตาตัวเองออกมาเพื่อเป็นคนจ่ายหนี้แค้นแต่ว่าแน่นอนครับว่าบอลอสจะไม่ยอมให้มีการนองเลือดใดๆใต้ชายคาของตนครับแล้วก็ส่งทหารออกมาห้ามเอาไว้แต่ถึงยังไงนะครับการฆ่าทูตหรือว่าการนองเลือดในการเจรจาทูตเนี่ยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ครับตัวเอมอนเองก็จะลามืออยู่แล้วครับแต่ทว่าจุดเปลี่ยนของเรื่องราวอยู่ตรงนี้ครับจำเรื่องลูกสาว4คนของบอลอสได้ไหมครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเด็กสาวนามว่ามาลิสครับเธอเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในบรรดาธิดาทั้ง4ครับแต่รูปโฉมของเธอนั้นไม่ได้งดงามสักเท่าไหร่และแน่นอนครับเธอไม่ได้เป็นคนที่เอมอนนั้นตกลงจะสมรสด้วยและจะเพราะความริษยาหรืออะไรก็ตามครับในขณะที่เรื่องราวระหว่างพี่น้องร่วมตระกูลที่กำลังคุกรุ่นนั้นมีท่าทีว่ามันกำลังจะจบลงมาลิสก็โผล่ออกมาด้วยน้ำเสียงหวานๆว่ามันเป็นลูกตาหรือว่าลูกตุ้มที่วางขากันแน่ที่ถูกควักออกไปข้าดีใจจริงๆที่ท่านเลือกพี่น้องของข้าข้าชอบสามีที่มีพร้อมทุกส่วนมากกว่า ถ้อยคำนี้แหละครับที่ทำให้เอมอนนั้นเดือดจัดๆและออกติดตามลูเซลิสที่บินออกไปก่อนหน้าฉากนี้บอลอสเองก็เห็นท่าทีของเอมอนนะครับแต่เขาก็เลือกที่จะปล่อยไปโดยบอกว่าถ้าไม่ได้อยู่ในบ้านข้าข้าก็ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นเจ้าชายตาเดียวจึงขึ้นขี่เวก้าทะยานออกไปครับนับเป็นคราวซวยของลุกจริงๆก็ได้ครับที่วันนั้นเนี่ยฝนตกถ้าไม่มีพายุบางทีอาแลกที่ไวกว่าและอายุน้อยกว่าอาจจะพาเขารอดไปได้ครับแต่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครับทั้งคู่เนี่ยโดนไล่ตามทันโดยผู้ล่าที่มีขนาดใหญ่มากกว่าถึง5เท่าในซีรีส์เนี่ยฉากสู้นี้มีความละเอียดกว่าในฉบับหนังสือครับรวมไปถึงความตั้งใจของเอมอนด้วยแม้ในหนังสือนั้นจะบรรยายไม่ชัดแต่เขาเนี่ยมีความตั้งใจจะฆ่าลูเซลิสจริงๆครับแต่ว่าผมเนี่ยชอบฉบับซีรีส์มากกว่ามันดูเป็นอุบัติเหตุมากกว่าเอมอนตั้งใจที่จะหยอกล้อแค่เท่านั้นแต่อาแลกมังกรน้อยนั้นกลัวจนสติเตลิดไปแล้วครับมันพ่นไฟใส่เวก้าจนราชินีมังกรคลั่งเนี่ยไม่ฟังคำห้ามของผู้ขี่โฉบทีเดียวอีกฝ่ายก็ขาดเป็นชิ้นๆไปเลยลุกเองก็ตายไปด้วยแน่นอนครับดูหน้าของเอมอนตอนนี้สิครับมันไม่มีคำบรรยายไหนเหมาะไปมากกว่าคำว่าชิบหายแล้วครับฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าการตายของลุกหรือลูเซลิสเนี่ยเป็นสิ่งที่นอกเหนือความคาดหมายมากๆทำให้เราเนี่ยไม่อาจจะโทษคณะดำและเลนิล่าได้เต็มปากครับถ้าจะโทษก็ต้องโทษไอเวนเอมอนนี่แหละครับที่ความเจ้าคิดเจ้าแค้นของเขาเนี่ยทำให้เกิดเหตุนี้ขึ้น มีอย่างที่ไหนที่ต้องการจะทำร้ายคนส่งสารแถมคนคนนั้นยังเป็นญาติของตัวเองอีก อะไรมันจะผิดผีได้ขนาดนั้น ซึ่งผมจะขอพูดถึงลูเซลิสน้อยสักหน่อยนะครับ เขาเป็นองค์ชายที่น่าสงสารจริงๆนะครับ ยังจำฉากที่ลอร์ดแห่งไทพูดกับเขาได้ไหมครับ สักวันบัลลังก์แห่งเกลียวคลื่นจะเป็นของเจ้า แต่เจ้าชายน้อยเนี่ยกลับตอบไปว่าเขาไม่ต้องการครับ เพราะเมื่อวันที่เขาได้นั่งบัลลังก์แห่งดิฟมาร์กมาถึงจริงๆ ก็แปลว่าทุกคนก่อนหน้าเขาได้ตายไปทั้งหมดแล้ว ทุกคนที่เขารัก เจ้าชายน้อยพูดและคิดแบบนั้นครับ แม้จริงๆแล้วเขาอาจจะรู้ตัวครับว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีสายเลือดวาเลเรียนอยู่เลยก็ตาม เขาน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในบรรดาไทเกเลียนแล้วมั้งครับที่คิดดีต่อทุกคนจริงๆ แม้ว่าตัวเขาเนี่ยแค่เกิดมาก็ผิดแล้ว ไหนจะโดนดูถูกรวมไปถึงเสียงซุบซิบนินทาสารพัดเสียดายที่เขาจากไปซะก่อนครับ แต่จักรวาลของจอร์จอาร์มาตินก็เป็นแบบนั้นเสมอ ยังไงก็ชินกับมันไว้เถอะนะครับ และเหตุการณ์จาก Storm End นี้ครับ มันคือ Point of No Return ของซีรีส์อย่างแท้จริง สิ่งที่ขาดไปไม่ใช่แค่ร่างของลุคและอาแลกแต่เป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างคณะเขียวและคณะดำไม่ให้ห้ำหั่นกันด้วยครับ ตัวซีรีส์เนี่ยพยายามปูทุกอย่างแทรกฉากทุกอย่าง เพื่อให้ผู้ชมเดินทางมาถึงจุดนี้ครับ ดูสีหน้าของเรนิล่าในตอนท้ายได้เลยนะครับ การพูดคุยต่างๆเนี่ยมันได้จบลงไปแล้วอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่รอคอยอยู่หลังจากนี้มันคือสงครามครับ การไล่ลำของมังกรกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผมเนี่ยจะขอเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนเท่านั้นนะครับจากหนังสือที่ตามมาหลังจากเหตุการณ์นี้ เอาแค่เล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น ไม่ได้เป็นการ spoil ฉากสำคัญนะครับ อันนี้เนี่ยผมรับประกันได้เลย หลังจากที่ลุกตายลงครับ เอมอนกลับไปที่ King Landing พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่มีการต้อนรับ ไม่มีการเฉลิมฉลองที่เจ้าชายตาเดียวผูกมิตรกับ Storm End ได้สำเร็จ แถมยังกำจัดมังกรของอีกฝ่ายลงได้ อลิเซนนั้นหน้าซีดเผือก เธอรู้ดีว่าลูกชายของตัวเองนั้นทำเกินไปแล้ว แม้แต่ออตโต้เองเขาก็ไม่พอใจครับ เจ้าเสียตาไปแค่ข้างเดียว ทำไมเจ้ามืดบอดได้ถึงเพียงนั้น มีแต่เพียงราชาเอกอนผู้พี่เท่านั้นที่ร่วมยินดี เขาบอกกับน้องชายว่าเริ่มได้สวย ขยายความนิดนึงนะครับ เอกอนนั้นอยากจะใช้ความรุนแรงมาตั้งแต่ต้นแล้ว ก่อนฉากยื่นข้อเสนอที่ดราก้อนสโตนด้วยนะครับแต่ออตโต้และอลิเซนเนี่ยเกลี้ยกล่อมให้เจรจาก่อน นี่คือ reaction จากฝั่งเขียวที่ตามมาครับ ส่วนฝั่งคณะดำเนี่ยเรนิล่าเสียใจเป็นที่แน่นอนครับ เจเคลิสผู้พี่เนี่ยโกรธแค้นและปฏิญาณว่าจะแก้แค้นเอมอนให้จงได้ รวมไปถึงลอร์ดบอลอสที่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือการตอบโต้ของเดมอนครับ เขาให้คำมั่นแก่คณะดำด้วยคำมั่นเดียวกันที่อลิเซนในตอนที่ 7 ครับ ถ้าดวงตาแลกด้วยดวงตา ลูกชายก็ต้องแลกด้วยลูกชาย เดมอนเนี่ยปฏิญาณเอาไว้แบบนั้น มารอดูกันในซีซั่นหน้ากันว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเรื่องราวยังดำเนินไปแบบนี้ด้วย speed ประมาณนี้ episode ที่ 1 ของซีซั่นที่ 2 น่าจะเป็นอีกตอนหนึ่งที่เดือดตั้งแต่เปิดเลยครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมารอดูด้วยกันนะครับ หลังจากนี้น่าจะมีคลิปรีวิวตามมาบวกกับฉากสำคัญต่างๆ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยด้วยนะครับ อย่างมังกรที่เราเห็นใน episode ที่ 10 มันคืออะไร ความพร้อมด้านการรบของคณะเขียวและคณะดำและเช่นเคยนะครับ ผมจะไม่ขอเน้นเล่าเรื่องราวทั้งหมด เอาแค่ที่สำคัญแล้วก็โยงเข้ากับเนื้อหาของซีรีส์เท่านั้น รวมถึงจะไม่มี spoil ไปก่อนหน้ากว่านี้แล้วนะครับ อย่างที่บอกไปก็ว่าเซอร์ไพรส์ในตอนที่ได้รู้ครั้งแรกเนี่ยผ่านจอผมว่ามันน่าตื่นเต้นเสมอครับ ความไม่รู้และการได้ลุ้นมันฟินกว่าเยอะแต่ละวันนี้หมีมูวี่ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ